ปลาช่อนอเมซอน เอา ไอตัวปลา ตัวไม่ ไอตัวปลาช่อนอเมซอนอยู่ไหน
ระวังตกนะอาบู
นี่ไงนี่ไงนู่นไง
ปลาช่อนอเมซอนอยู่ไหน อ๋อญี่ปุ่น
นี่ไงหนึ่งตัว ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มันมืดอ่ะ
นี่คือมันอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นเลย
นี่คือมันอยู่ตรงนี้
อย่าไปตามอย่าไปตาม
ไม่ใช่กิ้งกือลูกมันเป็นจิ้งเหลนอาเฟิร์นบอกว่ามันเป็นจิ้งเหลนดู
เปิดรูออกมา
ว้ายนี่ไงนี่คือ
โอ้ย
ไหน
อันนี้กิ้งกือแต่เมื่อกี้มันไม่ใช่
ไหน
นี่ไงกิ้งกือใหญ่เหรอ
โอ้น่ากลัวมากเลยนี่กิ้งกือ
กือใหญ่เหรอ
ไหนดูที่หน้าทำหน้ากลัวดิทำ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้ยโอ้ย
ไหนไหนไหนทำหน้าทำท่าน่ากลัวให้ดูสิ
โอ้ยมันสิตกได้ลูก
อย่ามันจะเลื่อน ไปไปไป
มาดู เชือกยังไงยังไง
ปู่ดูปลามันตัวใหญ่มันโดนแดดมันเห็นแล้วปู่ แต่ก็เห็นยากอยู่นะ ฮะ ดูดูดูตัวนั้นโอ้ดูดูตรงนี้
มาดูตรงนี้เร็ว
อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มันมองไม่เห็นนะปะเนาะมันโดนแดดเนาะปะเนาะ
นี่คือเป็นขี้เกียจ